สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Biztalk Podcast
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกับรายการ Biz Talk นะครับวันนี้อยู่กับผมตั๊กธิติกรทิพย์มนเทียนทางวิทยุ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะครับวันนี้เราอยากชวนคุยเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับช่วงปี 2021 มีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตาม มีปัจจัยอะไรที่เราต้องศึกษาเพื่อจะเป็นความรู้นะฮะแล้วก็เพื่อจะเป็นการหาแนวทางการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนสร้างให้เงินในกระเป๋าของเราเนี่ยงอกเงยนะครับวันนี้ผมมีบทสัมภาษณ์นะครับของทางคุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการและหัวหน้าสายงานวิจัยบล.เอเซียพลัสนะครับหยิบยกมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันในวันนี้ครับไปฟังกันเลยครับ
ครับจริงๆถ้ามองภาพเศรษฐกิจนะครับผลกระทบที่มาจากการระบาดของโควิดเฉพาะยิ่งรอบใหม่เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มาบั่นทอนภาพตอนต้นปีพอสมควรนะครับคือถ้ามองภาพปลายปีที่แล้วก่อนที่จะมีเรื่องโควิดรอบใหม่ก็มานะครับทุกคนมองภาพว่าการฟื้นตัวเนี่ยชัดเจนนะครับแต่ทีนี้พอไปสักระยะหนึ่งนะครับก็เริ่มเห็นภาพว่าไอ้ที่พอชัดเจนในการฟื้นตัวเนี่ยมันเริ่มมี factor ที่เข้ามานะครับเราเริ่มเห็นการระบาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับวงกว้างขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มเห็นการล็อกดาวน์นะครับการจำกัดนะครับกิจกรรมเศรษฐกิจเนี่ยของหลายๆประเทศนะครับซึ่งภาพแบบนี้นะครับมันนำมาซึ่งความคาดหวังที่ต้องมีการปรับลดนะครับก็คือว่าเราเห็นการปรับลดประมาณการเนี่ยตั้งแต่ระดับโลกเลยนะครับลงมาถึงเรื่อยๆนะครับอย่างตัวของ World Bank เนี่ยนะครับก็มีการปรับลด GDP growth ของโลกลงปี 64 นะครับตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับพอโรคโควิดเข้ามาในบ้านเราเยอะๆในรอบใหม่เนี่ยนะครับเราก็เห็นภาพการปรับลดนะครับประมาณการ GDP เนี่ยเศรษฐกิจของบ้านเราลงกันนะครับเดิมเนี่ยนะครับคิดว่าเราน่าจะเห็นการปรับตัวลดลงนะครับของ GDP เนี่ยนะฮะ ตัวครับเติบโตเนี่ยประมาณสัก 3-4% โดยเฉลี่ยนะครับแต่ว่าทำไปเนี่ยนะครับปรากฏว่าเห็นการปรับลดลงมาเรื่อยๆนะครับเริ่มจากกกล.นะครับตามด้วยหอการค้านะครับแล้วตามด้วยหลายๆสถาบันที่เป็นสถาบันวิจัยเศรษฐกิจเนี่ยปรับลด
ครับ
GDP ลงหมดเลยนะครับจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ถึง 3% ส่วนใหญ่นะครับอยู่ในช่วง 2-2.5% นะครับอันนี้เป็น impact ที่เข้ามาจากเรื่องของตัวโควิดนะครับทีนี้พอลงลึกมาอีกนิดนึงนะครับในส่วนของตัว impact ต่อเนื่องนะครับเราคิดว่ามันจะมีผลที่ตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับซึ่งตรงนี้เราคาดการณ์นะครับว่าในปี 64 นะครับน่าจะเห็นการเติบโตเนี่ยอยู่ในอัตราประมาณสัก 38% นะครับเหตุเพราะว่าฐานกำไรในช่วงปี 63 เนี่ยมันเป็นฐานกำไรที่ต่ำผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ขอบคุณนะพี่เดี๋ยวผมเข้ารายการสดอยู่พี่
พอเริ่ม ได้เนี่ย ถัดมานะครับก็เห็นการปรับตัวขึ้นมานะครับของตัว
ครับขอบคุณครับ
EPS เนี่ยค่อนข้างเยอะ 38% เราคาดการณ์กำไรนะครับปี 64 เนี่ยประมาณสัก 7.1 แสนล้านนะครับคิดเป็น EPS นะครับอยู่ที่ 65 บาทต่อหุ้นนะครับถามว่าตัวนี้มี downside ไหมนะครับต้องตอบเลยว่ามีนะครับแต่ทีนี้เวลามี downside ตรงนี้เนี่ยเชื่อว่ายังอยู่ในกรอบที่จำกัดนะครับเพราะว่ามันมีบาง sector นะครับที่มีน้ำหนักในกำไรบริษัทจดทะเบียนสูงๆเนี่ยอย่างเช่นตัวพลังงานนะครับหรือกลุ่มสินค้าประเภท commodity อย่างอื่นเนี่ยนะครับมันมีการดีดตัวกลับขึ้นมาในเชิงของตัวราคานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะถูก offset ไปนะครับทีนี้ที่แปลกใจก็คือว่าเราอาจจะเห็นภาพว่าเฮ้ยภาพผลกระทบจากโควิดที่มาที่เศรษฐกิจทั้งเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่หนักหนาพอสมควรนะครับแต่แปลกใจไหมนะครับทำไมราคาหุ้นเนี่ยไม่ลงเลยนะครับผมขออนุญาตพาไปดูสไลด์นิดนึงในหน้าที่ถัดไปนะฮะหน้าที่2นะครับอันเนี้ยเราทำให้เห็นนะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับข้างบนเนี่ยนะครับอันนี้ของสหรัฐนะครับ
อืม ครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อนี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขณะที่ตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยมันกลับเห็นราคาปรับตัวสูงขึ้นไปนะครับอีกตลาดหนึ่งนะครับเรามาดูในภาพถัดไปครับ
อืม
นะครับก็จะเห็นภาพว่าอันนี้เป็นของเกาหลีใต้นะครับลักษณะเดียวกันเลยครับจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆราคาหุ้นก็ยังขยับตัวขึ้นนะครับอีกประเทศหนึ่งนะครับอันนี้ของบ้านเรานะครับก็ไม่ต่างกับชาวบ้านเขานะครับจำนวนผู้ติดเชื้อรอบใหม่เนี่ยสูงกว่ารอบแรกเยอะเลยนะครับแล้วเราก็เห็นราคาตัวดัชนีราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าเหตุผลมันเพราะอะไรนะครับผมมองว่ามีอยู่2เหตุผลนะครับเหตุผลแรกเนี่ยมันเป็นความคาดหวังนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราเริ่มครับการกระจายตัวของวัคซีนแล้วเริ่มเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่อย่างไรบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ครับมองว่ามันมีส่วนช่วยนะครับในการที่จะทำให้ภาพเนี่ยมองดูแล้วตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้แย่นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นตัวเข้ามา
ครับ
support นะครับผมมองว่าเป็นเรื่องของตัว fund flow นะครับซึ่งเราเห็นสภาพคล่องรอบนี้เนี่ย
ครับ
เยอะมากนะครับวิกฤตแต่ละรอบนะครับเราจะเจอปัญหาประเภทที่ว่า liquidity crunch นะครับหรือว่าสภาพคล่องในระบบการเงินเนี่ยมันตึงตัวแต่ว่ารอบนี้นะครับสภาพคล่องในระบบการเงินเนี่ยมีเหลือเยอะเลยนะครับ
อืม
ทั้งระดับโลกแล้วก็บ้านเรานะครับอย่างในบ้านเราเนี่ยเราพบว่ารอบนี้นะฮะตัว เม็ดเงินนะครับที่เป็นเรื่องของตัวเงินฝากในระบบสถาบันการเงินเนี่ยทั้งเงินฝากประจำเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยนะครับตัวเลขล่าสุดเนี่ยมันสูงกว่า 15 ล้านล้านนะครับประมาณ 15.3 ถึง 15.5 ล้านล้านนะครับซึ่งมันเป็นระดับที่สูงมากเป็นประวัติการณ์นะครับซึ่งไอ้สภาพคล่องส่วนเกินเหล่านี้แหละนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นตัวที่ขับเคลื่อนนะครับเดิมเนี่ยคนไม่กล้าลงทุนนะครับแล้วก็ฟรีซเงินเนี่ยอยู่ที่เงินฝากนะครับได้รับผลตอบแทนต่ำมากนะครับแต่พอเขาเริ่มเห็นว่าระดับความเสี่ยงมันเริ่ม
ครับ
limit ได้เนี่ยมันก็จะเห็นการเคลื่อนย้ายเม็ดเงินที่ไหลเข้ามานะครับซึ่งอันนี้นะครับมันเป็นเหตุผลที่ตลาดหุ้นเนี่ยดูมองภาพว่าเอ๊ะทำไมมันไม่สอดคล้องกับเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าปีนี้นะครับมองภาพรวมเศรษฐกิจยังไงนะครับ คนที่หนึ่งระดับโลกนะครับเรามองเป็นการฟื้นตัวนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ภาพที่มองตอนต้นนะครับกับภาพณปัจจุบันเนี่ยมันถูกปรับลดคาดการณ์ลงมาด้วยผลกระทบของโควิดนะครับ World Bank นำมาก่อนครับบ้านเราก็เหมือนกันตอนต้นคิดว่าโต 3-4% ตอนนี้เหลือไม่ถึง 3% นะครับแต่ตัวราคาหุ้นนะครับดูเหมือนว่ามันไม่ตอบสนองไปในเชิงลบแบบนั้นนะครับจุดต่างมันก็คือว่ามันเป็นเรื่องของสภาพคล่อง
ครับ อืม ครับ
ส่วนเกินในระบบที่เยอะมากนะครับที่ไหลเข้ามาแล้วก็อีกฐานหนึ่งเป็นเรื่องของความคาดหวังเชิงบวกที่รู้ว่ากรอบเวลานะครับในการได้รับวัคซีนเนี่ยมันจะอยู่ที่เมื่อไหร่ยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ๆนะครับของเศรษฐกิจแล้วก็ภาพตลาดครับก็มีเน้นอยู่
อืม ครับ
2-3 เรื่องนะครับอันแรกผมมองว่า ประเด็นที่เราคาดการณ์ไม่ได้นะครับผมมองว่าเป็นเรื่องของตัวโควิดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับไอ้โควิดที่เข้ามาแล้วเราคาดการณ์ไม่ได้ว่าจุดจบจริงๆมันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นความเสี่ยงประการหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยเรื่องนี้นะครับมันจะไปเกี่ยวโยงกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเม็ดเงินนะครับที่รัฐบาลสามารถที่จะกู้เพิ่มเติมได้เนี่ยผมมองว่าเพดานจำกัดอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเราขีดเส้นนะครับบอกว่าวินัยการคลังเนี่ยนะครับเรากู้ไม่เกิน 60% ของ GDP นะครับวงเงินกู้นะครับที่รัฐบาลสามารถกู้เพิ่มเติมได้เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ประมาณสัก 1.7 ล้านล้านถามว่าเยอะไหมตอบได้ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับที่ไม่เยอะอะไรมากเหตุผลเพราะอะไรนะครับเพราะว่าถ้าดู 1.7 ล้านล้านเนี่ยมันต้องไป cover ถึงไอ้ตัวการทำงบประมาณที่ขาดดุลนะครับสำหรับงบประมาณปี 64-65 ด้วยนะครับแล้วอีกขาหนึ่งนะครับคือวงเงินนะครับที่ต้องไปเผื่อไว้นะครับสำหรับตัวพลก1ล้านล้านนะครับทีนี้เนี่ยในเมื่อมันวิ่งขึ้นมาเป็นระดับเงินกู้ที่มันสูงเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เรากลัวก็คือว่าความต่อเนื่องในการออกมาตรการเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหมนะครับเพราะถ้าหากว่ามันไม่มีความต่อเนื่องนะครับมันจะอาจเกิดจะเป็นที่เราเคยคุ้นหูกันมาในคำนี้ในอดีตนะครับ
ครับ อืม
fiscal cliff นะครับก็คือว่าถ้าถึงจุดหนึ่งนะครับแล้วเศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นดีขณะที่ข้อจำกัดในเรื่องของตัวเม็ดเงินนะครับในการใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันมีมากขึ้นนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องจับตาหนึ่งนะครับที่เอาไปโยงกับโควิดเพราะว่าถ้าสมมุติมันไม่จบอย่างที่เราคิดนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เพิ่มปัญหานะครับทำให้ดีกรีเนี่ยดูแล้วมันมีความที่จะ
ครับ ครับ อา ครับ
ร้อนแรงมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจับตานะครับถัดไปนะครับผมดูในส่วนของตัว
ครับ
liquidity นะครับที่จะเข้ามาเสริมตลาดนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าตลาดนะครับที่ยังยืนอยู่ได้ถึงตรงนี้นะครับและอาจจะเห็นการปรับตัวขึ้นไปต่อเนี่ยแรงขับเคลื่อนประการสำคัญนะครับมันมาจากเรื่องของตัว Fund Flow นะครับซึ่งส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ Fund Flow ไหลเข้ามานะครับผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของตัวส่วนต่างของอัตราผลตอบแทนนะครับระหว่างการลงทุนตลาดหุ้นกับการลงทุนในพวกตราสารหนี้นะครับหรือว่าพันธบัตรนะครับซึ่งแกลบมันยิ่งกว้างเท่าไหร่เนี่ยความน่าสนใจของตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ยิ่งน่าจะมีอะไรที่เพิ่มมากขึ้นกว่านั้นนะครับทีนี้ภาพที่เรามองตรงนี้เนี่ยเราเห็นอะไรนะครับเรามองว่านโยบายการเงินเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะต้องหยิบขึ้นมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับผ่านเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับทำไมเราคิดว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันมีโอกาสปรับลดลงนะครับมีอยู่
ครับ อืม
2-3 เหตุผลนะครับอันแรกนะครับผมเห็นภาพตัว inflation นะครับยังเป็นอะไรที่ติดลบอยู่นะครับทั้งของเดือนธันวานะครับแล้วก็ของค่าเฉลี่ยเนี่ยปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ภาวะที่
อืม
inflation ยังติดลบอยู่นี้เนี่ย
ครับ
มันทำให้ real interest rate นะครับคือดอกเบี้ยนโยบายนะครับเอาไปหักกลบกับไอ้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันจะเป็นบวกอยู่เยอะมันทำให้เกิด room นะครับในการที่มีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยลงมาได้นะครับอันที่2นะครับถ้าไปดูเรื่องของตัวการฟื้นตัวเศรษฐกิจนะครับมันเป็นอะไรที่ต้องลุ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าในขณะที่ภาครัฐเนี่ยพยายามอัดฉีดมาตรการต่างๆอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเยอะๆเนี่ยนะครับแต่การฟื้นตัวเนี่ยมันยังไม่เกิดโมเมนตัมในการต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าไอ้ตัวดอกเบี้ยนะครับหรือว่านโยบายการเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเอามาถูกใช้นะครับในการที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจต่อไปสักระยะหนึ่งนะครับและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งค่ามากนะครับซึ่งเงินบาทเวลาแข็งค่ามากๆเนี่ยนะครับผลที่ตามมาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า
อืมครับ ครับ อืม
ดูแล้วมันทำให้การส่งออกเนี่ยอาจจะชะลอนะครับทีนี้ถามว่าวิธีการแก้ปัญหาเงินบาทที่มันแข็งค่าเนี่ยเรามีช่องทางทำอะไรได้เยอะไหมผมมองว่าด้วยการใช้กลไกอื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างจะยากมากนะครับเพราะว่าจะลืมว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราขึ้นอยู่ใน
ครับ
monitoring risk นะครับของตัว US นะครับว่ามีการแทรกแซงค่าเงินนะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้การขยับตัวนะครับในการดูแลค่าเงินบาทเนี่ยมันยากมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอีกทางนึงที่ต้องใช้คือเรื่องตัวดอกเบี้ยนโยบายนะครับทีนี้ถามว่าพอดอกเบี้ยนโยบายปรับลดลงแล้วเนี่ยมันมีผลยังไงกับตลาดนะครับมันทำให้แกลบนะครับระหว่างอัตราผลตอบแทนนะครับมันเป็นอะไรที่ กว้างมากขึ้น
อืมครับ
นะครับพอกว้างมากขึ้นปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เห็นเงินไหลเข้าสู่ตลาดเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ
ครับ
ครับทีนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากให้จับตามองนะครับคือเรื่องของตัว Fund Flow นะครับผมขออนุญาตพาไปดูสไลด์หน้าที่16นิดนึงครับ ในสไลด์หน้าที่16เนี่ยนะฮะ อยากจะบอกอะไรนะครับอยากจะบอกว่าเทรนด์ของ Fund Flow เนี่ยที่จะไหลเข้ามาสู่ตลาดหุ้นนะครับผมมองว่าที่ผ่านมา 2-3 เดือนเนี่ยนะครับเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าอะไรนะครับถ้าเราไปดูนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณสัก กลางๆปี56นะครับเราถูก
ครับ
foreign เนี่ยขายแบ่งรุนแรงมาต่อเนื่องนะครับยอดขายสุทธิสะสมรวมกันเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
9.7 แสนล้านนะครับขายไป 9.7 แสนล้านมันทำให้ภาวะการถือครองหุ้นของต่างชาติในบ้านเราเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าปกตินะครับตัวเลขการปิดโอนนะครับในชื่อของต่างชาติเนี่ยเราเคยสูง 30% นะครับล่าสุดเนี่ยอยู่แค่ 20% แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ภาวะที่
ครับ
under own ตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลกลับเข้ามานะครับแล้วก็จุดเริ่มต้นตรงนี้ที่ซื้อสุทธิช่วงปลายๆเนี่ยผมมองว่าแค่จุดเริ่มนะครับยังน่าจะเห็น
อืม
flow เนี่ยไหลเข้ามาอีกเยอะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคิดว่าเขาจะไหลเข้ามาแล้วเราประมาทนะครับก็คงมี factor ที่ต้องมอนิเตอร์ควบคู่ไปกับเรื่องของ flow ที่ไหลเข้ามาด้วยนะครับผมมองว่า factor ตัวหนึ่งนะครับซึ่ง มองข้ามไม่ได้ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเงียบอยู่นะครับก็คือเรื่องการเมืองนะครับก็คือการเมืองเนี่ยมองว่าภาพนะครับเรื่องของระดับความขัดแย้งเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันยังคงอยู่นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเหมือนกับพักรบชั่วคราวนะครับเพราะว่ามีเรื่องโควิดอะไรที่เข้ามาแทรกนะครับแต่พอโควิดจบไปเนี่ยนะครับคงต้องมาจับตาดูอีกทีนะครับว่า
ครับ ครับ
พัฒนาการทางการเมืองในบ้านเราเนี่ยมันจะมีทิศทางไปทางไหนนะครับเพราะเรื่องนี้มันจะมีผลต่อเรื่องของตัว flow นะครับที่ไหลเข้ามานะครับว่าจะทำให้มันสะดุดหรือไม่สะดุดยังไงบ้างนะครับ
อืม
factor ที่ให้ตามเนี่ยคงมีประมาณนี้ครับคือจริงๆภาพที่เราดูเนี่ยนะครับบางคนจะบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยขึ้นไป PE สูงแพงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าดูกันที่มัน lead จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามีหุ้นไม่กี่ตัวนะครับที่ lead ตัวตลาดขึ้นไปเพราะฉะนั้นไอ้หุ้นประเภทที่ laggard ในตลาดเนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วหุ้นประเภทแรกผมคิดว่า
ครับ
laggard มากที่สุดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ outperform ตลาดมากที่สุดในช่วงไตรมาสที่1เนี่ยผมมองไปที่หุ้นประเภทที่เป็นหุ้นปันผลนะครับ หุ้นที่ผมโชว์เนี่ยนะฮะ3ตัวแรกนะครับคือ DCC Advance และก็ AP เนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นหุ้นที่ให้
ครับ
dividend yield เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเริ่มตัวแรกนะครับคือ DCC นะครับเรามองภาพว่าการจ่ายเงินปันผลของบริษัทเนี่ยจากปีตรงนี้ไปนะครับเขาจ่ายเนี่ย 100% ของกำไรนะครับแล้วก็จ่ายเนี่ยเป็นรายไตรมาสนะครับทำ pattern คล้ายๆกับพวก property fund หรือ infrastructure fund เลยนะครับก็คือว่าภาคกำไรเนี่ยยังเติบโตอยู่นะครับแล้วเราเห็นภาพ dividend yield เนี่ยนะครับอยู่ที่อัตราประมาณสัก 8% ต่อปีนะครับซึ่งผมมองว่า choice ที่จะเกิดขึ้นแล้วสร้างผลตอบแทนแบบนิ่งๆนะครับ 8% เนี่ยยากเหมือนกันนะครับแล้วถ้าไปดูในส่วนของค่า
ครับ
PE เนี่ยแค่ประมาณ 12 เท่านะครับถ้าบอกว่า PE ตลาดเรา 20 กว่าเท่าเนี่ยตัวนี้ 12 นี่ discount ไปครึ่งหนึ่งนะครับผมมองว่าเป็นตัวแรกที่น่าสนใจนะครับตัวถัดมานะครับเป็น
อืม
AP ก่อนนะครับ Dividend Yield เนี่ย 6.25% นะครับทำไมเลือก property นะครับ property ถ้าหากว่ามองภาพรวมปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับหลายๆตัวเนี่ยนะครับหลายๆบริษัทเนี่ยสร้างยอดขายแบบ new high นะครับซึ่ง AP เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วไอ้การที่สร้างยอดขายที่ดีเนี่ยนะครับผมมองว่า แนวโน้มของกลยุทธ์ที่จะเห็นในการที่จะเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่นะครับหรือว่าการที่จะสร้างยอดขายใหม่ๆปีหน้าเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่สูงเนี่ยต่อเนื่องนะครับเราเห็นจากระดับ backlog ที่มันค้างอยู่สูงๆนะครับตัว AP นะครับ dividend yield เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าจ่ายปันผลเนี่ยปีละครั้งนะครับแล้วก็ต้นปีนี้ก็จ่ายละนะครับถือไม่กี่เดือนนะครับก็ได้ yield เนี่ยประมาณ 6.25% ถามว่าราคาแพงไหมนะครับโดย valuation แล้วเนี่ยค่า PE นะครับอยู่แค่ประมาณ 6 เท่าแค่นั้นเองนะครับซึ่งผมมองว่าค่อนข้างต่ำนะครับตัวที่3นะครับในกลุ่มของหุ้น
ครับ
dividend นะครับคือตัว Advance นะครับซึ่งหุ้น Advance เนี่ยนะครับเรามองภาพยังไงนะครับเรามองภาพว่า downside ของประมาณการเนี่ยต่ำมากๆนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเห็น positive surprise เนี่ยขึ้นมาในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว 5G นะครับซึ่งเราเห็นภาพว่า เวลาเกิดของ 5G ขึ้นมาเนี่ยนะครับไอ้เรื่องของการตัดราคาเนี่ยสำหรับ 5G นะไม่มีเลยนะครับแล้วก็ยังเห็นภาพการ offer ราคาเนี่ย เป็นแพ็กเกจที่สูงกว่านะครับที่เป็นอยู่ในระบบ 3G 4G ในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดเป็นตัว
ครับ
upside ขึ้นมานะครับนอกจากนี้เนี่ยยังอาจจะเห็นภาพนะครับของเรื่องของการแข่งขันนะครับซึ่งผมดูว่ามันไม่ได้ใช้ราคาฟาดฟันกันเหมือนในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นตัว Advance นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาตรงนี้นะครับให้ dividend yield ที่ประมาณสัก 3.62% นะครับค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เสมอต้นเสมอปลายนะครับ downside เรื่อง earning ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับนี่คือประเภทแรกนะครับของหุ้นที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับเล็งไปที่หุ้นปันผลนะครับแล้วโดยธรรมชาตินะครับทุกๆไตรมาสที่1เนี่ยหุ้นประเภท dividend yield นะครับ SETHD เนี่ยจะ outperform ตลาดได้ค่อนข้างดี
อืม ครับ
ครับถัดมานะครับเป็นหุ้นในกลุ่มตัวแบงค์นะครับทำไมชอบแบงค์นะครับเพราะเรามองว่าแบงค์เนี่ยนะครับถ้าดูจาก action ที่ผ่านมานะครับในช่วงปี 63 เนี่ยเราเห็นการตั้งสำรองเนี่ยสูงมากๆนะครับคือมีการยกการ์ดสูงมากเลยนะครับดูจากตัว credit cost นะครับซึ่งปกติเนี่ย credit cost ประมาณสัก 1.25% นะครับถึง 1.3% ปีที่แล้วเนี่ยบางไตรมาสนะครับยกขึ้นไปเกือบ 2% หรือค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็แปลว่าไอ้การที่ตั้งการ์ดสูงเนี่ยค่อนข้างจะเป็นการ plan เพื่อรองรับไอ้ตัว NPL ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย
ครับ
เยอะมากพอนะครับแล้วถ้าหากว่าเรามองภาพเศรษฐกิจที่ค่อยๆฟื้นตัวไปนะครับผมมองว่าความเสี่ยงเรื่องพวกนี้ในเชิงคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยมันลดลงนะครับแต่ทีนี้นะครับที่น่าสนใจคือว่าถ้าไปดูราคาหุ้นแบงก์เนี่ยปรากฏว่าราคาที่ซื้อขายกันเนี่ยนะครับมัน discount book value 30-40%
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้ลองกลับมาดูว่าตัว balance sheet ของแบงก์เนี่ยเราคิดว่ามูลค่าสินทรัพย์ของเขามันจะถูก discount นะครับหรือว่าด้อยค่าลงไป 30-40% เนี่ยเหมือนกับราคาหุ้นไหมครับในปี 64 เนี่ยตัว Gulf เองนะครับผมดูว่า1เนี่ยมีความนิ่งนะครับในเชิงมีความมั่นคงดีกว่านะครับในเชิงของตัวรายได้นะครับ dividend มีไหมมีนะครับแต่ valuation มันสูงไปนิดนึงนะครับก็เลยทำให้ dividend yield เนี่ย มันต่ำนะครับเพราะฉะนั้นตัว Gulf เนี่ยก็เลยเลือกขึ้นมาในฐานะที่ว่าเป็นหุ้นใหญ่ที่มีการเติบโตนะครับแล้วหุ้นลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเราเชื่อว่า fund flow ไหลเข้านะครับยังเห็นภาพของตัว Gulf เนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายที่สำคัญของ fund flow เนี่ย
ครับ
อีกตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับตัวสุดท้ายนะครับเรามองไปหุ้นประเภท ที่เป็นพวก cyclical นะครับหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับ commodity นะครับก็คือดูปตท.นะครับทำไมเลือกปตท.ไม่ไปเลือกสผ.ไม่ไปเลือกตัวอื่นนะครับเรามองว่าปตท.เนี่ยมันเป็นหุ้นประเภทที่ laggard นะครับลูกๆเนี่ยวิ่งไปไหนต่อไหนกันหมดแล้วนะครับแต่ตัวแม่อย่างปตท.เนี่ยยังอยู่ค่อนข้างจะนิ่งนะครับปรับตัวขึ้นไปยังน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นภาพตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่เกิดความน่าสนใจขึ้นมานะครับแล้วก็
อา
dividend yield เนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับเกือบ 3% นะครับจริงๆหุ้นประเภท cyclical เนี่ยที่เราเลือกขึ้นมานะครับ short term เนี่ยก็ยังมีตัวอื่นนะไม่ว่าจะเป็นตัว CPF หรือ TFG นะครับพวกนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีนะครับแต่ถ้าหากว่าจะถือกันแบบซื้อแล้วถือแบบยาวๆหน่อยนะครับผมว่าไปที่หุ้นไซส์ใหญ่ๆแล้วก็มีความนิ่งในเชิงพื้นฐานเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกว่าครับตัวเลือกมีประมาณนี้ครับ
ครับ อา
นั่นแหละครับก็คือทั้งหมดของมุมมองด้านการลงทุนในตลาดหุ้นในเรื่องของสินทรัพย์ที่ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Biztalk Podcast